อันนี้เป็นรถเข้ามาใหม่นะครับกับ TOYOTA FORTUNER LEGENDER นะครับ ตัวนี้เป็น สองจุดแปด นะครับ Sigma โฟร์ นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ รถสวยๆเลย ป้ายแดงมือเดียวนะครับ ไมล์อยู่ที่ สามหมื่นหกพัน กิโลนะครับ โครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับคันนี้นะ ใส่ค้ำโช้คมาด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากได้ตัว Black Top นะครับ เป็น สองจุดแปด Sigma โฟร์ Legender ตัวท็อปสุดของเครื่อง สองจุดแปด ในรุ่นของ Legender นั่นเอง นะครับ รถโครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประวัติศูนย์นะครับ ป้ายแดงมือเดียว นะครับ คันนี้เลขไมล์ สามหมื่นหกพัน นะครับ ราคาที่เสนอขายนะ ผมบอกเลยว่า ถูกกว่าที่อื่นแน่นอนนะครับ คันนี้นะครับ ราคานะที่ทอโต้ตั้งขายนะ ราคาเพียง หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เอฟ ซี ได้ตัว Legender สีขาว Black Top นะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ kick sensor ท้ายไปนะครับ ตัวนี้รถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ ผมไปเอามาเมื่อกี้นี้นะครับ รถ turn มาจากป้ายแดงนะครับ รถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับ รถสวยๆนะ ปิดเล่มมาเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะ เป็น Legender สองจุดแปด มี Adaptive นะครับ เดี๋ยวผมพาไป สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ เนทอโต้นั่นเองนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทั้งสอง Channel ด้วยนะครับ ผมก็วันนี้มี Legender เข้ามานะครับ ก็ลูกค้าถามเข้ามาเยอะนะครับ ก็มีบางท่านผมส่งรายละเอียดไปให้แล้วนะ ถ่ายรูปไว้ตอนรถเข้ามาตัวแรกมันเป็นแม็ก ที่มันเป็นแม็กแต่งๆอะไรมานะ เราเอาไปเปลี่ยนเอาของเดิมมาให้นะครับ ตรงนี้ลูกค้าไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ บริการทุกระดับประทับใจแน่นอนนะครับ คันที่ เอฟ ซี เห็นนะครับ ผมบอกเลยว่าเป็น TOYOTA FORTUNER LEGENDER สองจุดแปด Sigma โฟร์ ตัวท็อปสุดปี สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตรนะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับ สูงต่ำออโต้นะครับ ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี เอ้ย ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี ใช่ เป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ และเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ อีก สอง จุดนะครับ พร้อมไฟเลี้ยวแบบ Sequential นะครับ เป็นไฟเลี้ยวแบบ Sequential แล้วก็ตัวเรดาร์นะ นี่ไฟ Sequential เป็นแบบนี้นะครับ พร้อมตัวเรดาร์เลยนะครับ แล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ ที่อยู่ด้านหน้านะครับ ตัวนี้รถเพิ่งเข้ามานะครับ เป็นตัว Black Top นะครับ หลังคาดำตัวรถเป็นสีขาวมุก กระจังหน้าเป็นสีดำเงานะครับ หรือสีดำ piano black นะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ เป็น แอล อี ดี นะ ขออภัยนะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี เลนแบบนี้เลยนะครับ ใสๆนะ รถคันนี้ไมล์สามหมื่นหกพันนะครับ ขับดีมากนะครับ ขับดีมากนะครับ รถมามาแล้วนะครับ import มาเมื่อสักครู่เลย นะครับ ก็รถสวยๆนะเนี่ย มีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ พร้อมไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ ตอนนี้รถยังไม่ได้ล้างนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ไม่ต้องมีแก้ไขงานใดๆทั้งสิ้นนะครับ ล้างขัดเคลือบทำสปาให้นะ มีเรดาร์นะ ตัวนี้ลงโลโก้นะครับ พร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับ รถเพิ่งเข้ามาถึงเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะนะครับ ติดต่อผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ กับผมเนทอโต้นะครับ นะ ตัวไฟตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะ เป็นเป็น แอล อี ดี ไฟหน้าก็เป็น แอล อี ดี นะครับ มี Daytime Running Light ให้ นะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวแบบ Sequential อยู่ด้านล่าง นะครับ นะใสๆเลยเนี่ยสีดำๆเนียนๆนะครับใครสนใจคันนี้ก็โทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก ได้เลยนะครับอยากปรึกษาปัญหาเรื่องไฟแนนซ์นะครับอยากปรึกษาปัญหาเรื่องรถเรื่องอะไรก็โทรเข้ามาได้นะผมบอกเลยว่าคันนี้สวยมากนะครับยางเป็นยางดันลอป นะครับติดรถเออไม่ใช่ติดรถสิยางเป็นยางปียี่สิบเอ็ด นะยางปียี่สิบเอ็ดนะครับแม็กตรงรุ่นนะครับติดรถมานะครับเป็นแม็กแท้เดิมโรงงานนะครับสวยๆนะตัวนี้เป็น สองจุดแปด ขับสี่ Black Top นะครับไม่มีร่องไม่มีรอยนะครับไม่มีที่ติใดๆทั้งสิ้นสำหรับคันนี้ นะครับเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับล้อแม็กขอบยี่สิบนะครับรัดด้วยยางดันลอปนะครับปีสองพันยี่สิบเอ็ดสัปดาห์ที่สิบเจ็ด นะครับ จานบงจานเบรกนี่ยังใหม่เลยรถไมล์สามหมื่นหกนะครับไม่ได้ใช้งานแน่นอน นะครับชุดช่วงล่างนะครับตัวนี้ชุดช่วงล่างจะเป็นของเจ้าตัว ที อาร์ ดี Sport นะครับเป็นคอยสปริงสีดำแล้วก็โช้คอัพที่ถูกปรับเซตมานะครับรถยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ clean เนาะ นะครับอยากให้ เอฟ ซี เห็นสภาพสดๆที่เราซื้อเข้ามารถสวยทุกคัน นะครับกระจกมองข้างเป็นสีดำนะครับพร้อมไฟเลี้ยวนะแล้วก็กล้องตรงนี้นะเพราะเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวด้านในอ่ะ มันจะไปแสดงที่จอตรงกลางนะครับเพิ่มความปลอดภัยสั่งสูงเลยนะนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับจะแสดงขึ้นจอหมดเลย นะครับตัวนี้หลังคาเป็น black top แท้เดิมโรงงานนะครับเป็น black top ทำสีไม่ได้ wrap หลังคานะ นะครับมือเปิดนะครับเป็นโครเมียมนะครับมาพร้อมตัว เซนเซอร์ keyless นะครับสังเกตไหมครับไม่มีรอยเลยนะครับรถใหม่ๆนะครับกระจกโตโยต้าแท้โรงงาน นะครับรถสวยๆเลยคันนี้นะครับกับ Fortuner สองจุดแปด นะครับ Legender คันนี้นะผมบอกเลยว่าสีขาวมุกราคาดำนะครับสุดในรุ่นนะครับเครื่องยนต์ สองจุดแปด ขับเคลื่อนสี่ล้อ นะครับดูมองมุมไหนก็สวยนะตัวนี้นะครับมี kick sensor ให้ด้วย นะครับรถเท่มากนะผมบอกเลยว่าสำหรับใครที่อยากได้ตัวรถครอบครัวสวยๆก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับรถอยู่มีนบุรีนะครับอยู่ติดถนนใหญ่เลยสุวินทวงศ์ซอยห้าสิบหกนะครับ โทรหาผมด้วยผมบอกทางมาง่ายสุดนะครับแต่ถ้าใครมาก็ถูกนะครับมันอยู่ติดถนนใหญ่ นะครับล้อแม็กเป็นสีเทากันนะครับปัดหน้าเงานะครับล้อสวยๆนะดิสเบรกสี่ล้อ นะครับคัดทรงคัสซีเดิมๆนะครับไม่มีผ่าไม่มีเว้าไม่มีขึ้นสนิม นะครับ เดี๋ยวเราล้างทำสปานะครับพ่นกันสนิมให้หมดเลยนะด้านล่างนะครับสวยๆเนียนๆนะครับไฟเลี้ยวด้านท้ายก็เป็นแบบ sequential เช่นกันนะครับเป็นแบบ sequential นี่ผมกดได้เห็นเลยเป็นแบบ sequential นะครับมาพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลังสี่จุดนะครับพร้อมกล้องถอยหลังให้ด้วย นะครับตัวนี้เป็น สองจุดแปด Sigma โฟร์ นะครับสวยๆนะครับ diffuser เป็นสีดำ นะครับ diffuser เป็นสีดำนะด้านหลัง นะครับเป็นสีดำเงานะครับจะเห็นได้เลยว่าไม่มีรอยขนแมวไม่มีรอยอะไรเลยนะครับรถใหม่มากจริง นะครับคันนี้นะเป็น สองจุดแปด Sigma โฟร์ สำหรับใครที่อยากได้รถครอบครัวนะครับ ราคาประหยัดนะครับแล้วก็รถตรวจสภาพรถได้ทุกคันน้องๆป้ายแดงเลยนะครับไมล์ยัง สามหมื่นหกพัน นะคันนี้ราคาเสนอขาย หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทฟรีดาวน์จัดเต็มนะครับจะซื้อสดก็ได้เช่นกัน นะครับใครสนใจนะครับรีบโทรมาได้เลยเนาะ นะครับวันนี้ก็เอารถสวยๆมาให้ชมกันนะครับไฟเลี้ยวด้านท้ายเป็น แอล อี ดี แบบ Sequential นะครับ คาดหลังเป็นโลโก้ Fortuner นะครับ อันนี้รถวิ่งมาเมื่อกี้มันดีดนะนะครับ รถยังไม่ได้ล้างเฉยๆนะครับมีกล้องด้านหลังนะครับ แล้วก็มีตัวสปอยเลอร์ด้านบนนะครับ มีสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรก นะครับเสาวิทยุแบบขี้ฉลามนะครับ ถ้าใครมาบริษัทเรานะก็ดูจากบิ๊กซีสุวินทวงศ์ได้เลยนะครับ บริษัทเราตั้งอยู่ฝั่งตรงข้าม นะครับ ฝาท้ายนะครับสั่งเปิดจากรีโมทได้หรือว่า kick sensor ก็ได้เช่นกัน นะครับ สวยๆ เนียนๆนะครับคันนี้นะ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับนี่ตัวนี้เมื่อกี้ผมกดสั่งเปิดจากรีโมทมาให้แล้วนะครับกุญแจ smart keyless ครบ สอง ดอกนะครับ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอน นะครับคันนี้มีลำโพงเป็น เจ บี แอล ทั้งคันนะครับ สิบ จุดเลยนะ เพิ่ม sub bass ตรงฝาท้ายมาให้ด้วย นะครับ แล้วก็ตัวโลโก้โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ ไม่มีถลอกตรงนี้มีจระบีอยู่เลย รถใหม่ๆ ฝาท้ายเดิมๆนะครับ รถสวยๆ การันตีด้วยคุณภาพจัดหนักจัดเต็มด้วยโปรโมชั่น นะครับ รถคันนี้ยังมีวารันตีศูนย์อยู่นะครับ ลูกค้าเอาไปนะ สบายๆนะครับ เข้าบริการเช็คศูนย์ได้ตลอดเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ กับราคา หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวรถทำสปาเสร็จนะครับ สวยวิ่งแน่นอนนะครับ ต้องบอกว่าฟรีดาวน์จัดเต็มนะผ่อนได้นานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดสั้นสุด สามสิบแปด งวดนะครับ นะหัวน็อตไม่มีขยับเม็ดอาร์คแท้เดิมโรงงาน นะครับครั้งก่อนเป็นวันวันก่อนน้นผมเอา Fortuner สีดำถ่ายนะครับ คือซื้อมาพร้อมกันเลยนะสำหรับ Fortuner สีดำคันนั้นก็ปี สิบเก้า นะครับ Legender คันนี้ปี ยี่สิบ นะครับ ราคา หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ฝาท้ายเปิดปิดจากรีโมทได้เลยนะครับ ไม่ต้องสะดวก หรือว่าถ้าไม่สะดวกเดินไปกดก็ปิดจากรีโมทนะครับ หรือจะใช้เป็น kick sensor ก็ได้ นะครับ โอ้โหใหม่มากนะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ รถสวยๆนะ Legender นะครับ สองจุดแปด Sigma โฟร์ ภายในนี่ต้องบอกว่าจัดเต็มนะครับ มีไฟ Ambient Light มีจอที่เชื่อมต่อ Android Bluetooth Apple CarPlay นะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าปุ่ม Push Start เปิดฝาท้ายไฟฟ้า เซ็นเซอร์ Parking Adaptive Cruise Control มีนะครับ ล็อกความเร็ว Paddle Shift โอ้โห มีหมดนะครับ คันนี้รถสวยๆ งามๆเลยนะครับ กระจก Toyota แท้นะครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับ บนล่างนะ เห็นเลยชัดเจน นะครับ รถสวยๆ นะครับ นะตัวนี้รถเพิ่งเข้ามานะครับ อันนี้เป็นน้ำของเจ้าของบริษัทเขาเมื่อกี้นี่ นะครับ กระจกเป็นออโต้ทั้ง สี่ บานเลยนะครับ ออโต้ สี่ บาน central lock ปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับ ตรงมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็มีไฟ ambient light ตรงนี้ นะครับ มีไฟ ambient light มาให้ตรงนี้นะครับ มีทั้งทุกประตูทั้ง สี่ บานเลยนะครับ ทุกประตูทั้ง สี่ บานจะมีไฟ ambient light หมดเลย นะครับ เบาะไฟฟ้าคู่นะครับ นี่สวยๆ นะครับ เดิมนะน็อตเนิร์ดทุกอย่างไม่มีขยับ นะครับเป็นพวงมาลัยหนังนะครับสามก้านนะ multifunction ทั้งซ้ายและขวานะพวงมาลัยนะครับ ถูก minor change มานะครับ โดยการเปลี่ยนหนังนั่นเองนะ พอเป็นปี ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด หนังพวงมาลัยจะไม่ได้เหมือน Fortuner โฉมแชมป์หรือว่าเหมือน Fortuner โฉมปี สิบหก สิบเจ็ด แล้วนะครับ รถสวยมากๆนะปุ่ม Push Start อยู่ครบนะครับ เซ็นเซอร์ Parking อยู่นี่เปิดท้ายไฟฟ้านะครับ ปิดไฟฟ้า ฝาถังน้ำมัน ฝากระโปรงหน้านะครับ ที่วางกงแก้วนงแก้วน้ำมีหมดนะครับ แล้วก็มีตัว tweeter มาให้อีกนะลำโพงนะอยู่ด้านหน้าของ เจ บี แอล นะครับ tweeter ตรงประตูก็ เจ บี แอล นะครับคันนี้สวยแบบคุ้มๆนะครับ ไฟส่องสว่างด้านบนนะครับ เป็น แอล อี ดี แบบคริสตัลทั้งหมดนะครับ ตรงกลางก็เป็นนะ ตรงนี้ก็เป็นนะครับ ตรงนี้หลังคาภายในบุดำนะครับ ตัวเบาะเป็นทรงสปอร์ตนะครับนี่ให้ดูเต็มๆ ตัวเบาะเป็นทรงสปอร์ตนะครับ หัวเป็นเหลี่ยมนะครับ แล้วก็มีรับไหล่แล้วก็รับสะโพก นะครับ ตัวเบาะจะเป็นโทนสีขาวสีดำนะ ถ้าเป็นตัว สองจุดแปด Sigma โฟร์ นะครับ เบาะไม่มีฉีกขาดนะครับ รถสวยๆ เนียนๆ แบบนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก ได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่ม Auto Start Stop นะครับ แล้วก็ Traction Control นะครับ ใน Legender จะมีโหมดการขับขี่มาให้ สาม โหมดนะครับ มีประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็โหมด Normal คือโหมดปกติ นะครับ โหมด Sport ก็คืออัตราการตอบสนองคันเร่งที่ดี และรวดเร็วกระชับฉับไว นะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ หก สปีด นะครับ กับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรนะครับ สองร้อยสี่ ม้านะคันนี้นะ ผมบอกเลย นะครับ สามารถปรับเป็นเกียร์สปอร์ตนะครับ จะ change เกียร์บวกลบตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนจากตัวเกียร์ paddle shift ก็ได้เช่นกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นลายไม้แบบใหม่นะครับ มันจะโทนสีจะเข้มๆ สวยๆ มันจะเป็นไม้ที่ร่วมยุคสมัยนะครับ แล้วก็มีตัว Wireless Charge อีกนะครับ มี Wireless Charge นะครับ Apple ก็ใช้ได้นะครับ Android ก็ใช้ได้ นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เข้าเกียร์นะครับ มี two high four high และ four low นั่นเองนะครับ แล้วก็ช่วยชะลอลงทางลาดชันนะ Power Outlet นะครับ และแอร์ก็เป็นแอร์อัตโนมัติ นะครับ เปิดได้ทั้งแอร์หน้าแอร์หลังนะครับ หน้าจอก็เป็นจอขนาดใหญ่ที่สุดของ Toyota ในบรรดา พี พี วี เลยนะครับ จอตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อ Android Bluetooth Apple CarPlay ได้ นะครับ เดี๋ยวผมลองเปิด ให้ชมนะครับ จะได้เห็นกันชัดๆนี่หน้าจอนะครับ ต้องบอกว่าจอตัวนี้มีความไวในการ touch screen พอๆกับ iPhone เลยนะครับ เลื่อนได้เร็วมาก แล้วอันนี้เขาก็จะแจ้งเตือนหน้าจอว่าห้ามใช้จอห้ามเล่นขณะขับขี่อะไรต่างๆ นะครับ รถสวยๆนะครับ คันนี้ราคา หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น ห้าพัน บาท นะครับ นี่นะ จอเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ก็จะเชื่อมต่ออะไรต่างๆ ก็เลื่อนได้นะจะไปซ้ายไปขวาก็ไปอย่างนี้นะครับ นะ แล้วก็เลขไมล์ก็อยู่ที่ ไหนเนี่ย ไหนเนี่ย มีระบบ cruise control มีอะไรต่างๆนะครับ เลขไมล์เลขไมล์ผมต้องปิด นี่เลขไมล์สามหมื่นหกพันเก้าสิบห้ากิโล นะครับ รถสวยๆเลยคันนี้นะครับ กระจกตัดแสงออโต้ด้านหน้านะครับ แล้วก็ เบาะแถวสองพอดีมันมีของนะ มันมีของอยู่นิดนึงนะครับเบาะแถวสองก็ไม่มีฉีกขาด นะครับ ใหม่ๆแบบนี้นะครับพอดีมีผ้าห่ม นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี power outlet ก็ ยู เอส บี ที่เสียบปลั๊กให้นะครับ เบาะใหม่ๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถครอบครัวคันนี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ ต้องบอกว่าน็อตไม่มีขยับเลยสักตัว นะครับ แล้วฝาหน้านะนะครับ เราทำเป็นที่ค้ำโช้คมาให้เปิดง่ายเลยนะครับ มือเดียวจบๆนะครับ ไม่ต้องเอาหัวไปค้ำไม่ต้องเอาแขนไปค้ำนะครับ คันนี้เป็น Legender ปี ยี่สิบ นะครับ สองจุดแปด Sigma โฟร์ นะครับ มีตัวเรดาร์ Adaptive Cruise Control ให้เรียบร้อยนะครับ สองร้อยสี่ ม้านะครับ คันนี้นะครับ ต้องบอกว่าขับสนุกมากๆนะกับรถเดิมๆที่ผลิตออกมานะครับ ฝากระโปรงแท้เดิมโรงงานนะครับ โลโก้ Toyota อยู่ครบนะครับหัวน็อตไม่มีขยับนะครับ ตัวนี้ที่ขยับเพราะว่าถอดใส่ค้ำนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะ ถอดตัวนี้เพื่อยัดตัวนี้ลงไปใส่ค้ำโช้คให้นะครับ ช่วยผ่อนแรงนั่นเองนะครับ โครงสร้างด้านซ้ายนะครับ แห้งๆเดิมๆ ปั๊มลมปั๊ม เอ บี เอส อยู่ครบนะครับ ดูได้เลยนะครับ สวยๆ เนียนๆนะครับ กับราคาเพียงเท่านี้นะครับ เลขไมล์เพียง สามหมื่น แค่นั้นเองนะครับ ไมล์ สามหมื่นหกพัน ลูกค้าได้รถแบบนี้นะ ป้ายแดงไม่มีผลิตแล้วด้วยนะ Legender นะ ผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากนะครับ ท่อ catalytic ตัวบนอยู่ครบนะครับ ห้องคงห้องเครื่องนะ แห้งๆนะครับ ไม่มีคราบอะไรปิ้นๆ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มแน่นอนนะครับ น้ำยาหล่อเย็นดูแลให้นะครับ คันนี้มี warranty ศูนย์นะครับ แล้วก็มีตัวประกันเครื่องเกียร์จากบริษัทไปให้ด้วยนะครับ ตาตอกโลโก้ตัว L ตัว R อยู่ครบหมดเลยนะครับ ขาล็อกไฟหน้าไม่มีแตกหักนะครับ แบตเตอรี่นะ ตัวนี้เป็นแบตศูนย์นะครับ เป็นแบตศูนย์นะ เป็นแบตน้ำนะครับ มีกล่องฟิวส์ตัวตัดไฟให้เรียบร้อยนะครับ ปั๊มกรองโซลงโซล่าเดิมหมดนะครับ แขนซ้ายแขนขวานะครับ สวยๆ เนียนๆ นะครับ ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากได้รถมือสองไม่ว่าจะรุ่นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ติดต่อมาหาผมได้เลยในทอโต้นะครับ เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ ฝากระโปรงเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ยังไงฝาก เอฟ ซี ทุกท่านพิจารณาคันนี้ด้วยนะครับ กับตัว Toyota Fortuner Legender นะครับ สองจุดแปด Sigma โฟร์ นะครับ ยินดีนำเสนอมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะนะครับ นี่เป็นตัว Black Top นะครับ เป็น สองจุดแปด มีล็อกความเร็ว มีอะไร มี Lane Keep มีล็อกความเร็ว มี Adaptive ล็อกความเร็ว มี Kick Sensor ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ มีเรดาร์ โอ้โห ทุกอย่างตอบโจทย์เรื่องการใช้งานนะครับ คุ้มๆ จบๆ นะครับ ใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ไว้วางใจนะครับ ขอบคุณครับ